อ๋อสวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาถ่าย ชุดที่สองนะครับ หลังจากรื้อ ทำความสะอาดพลาสติกต่างๆละ เก็บงานนะครับ เก็บงานต่างๆนะครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูภายใน วันนี้ผมยกดูข้างล่างแล้วเรียบร้อย มีภายในนะครับ หลังจากที่เก็บนะครับ โอ้มีเก้าอี้ สำหรับแข็งนะครับ ตัวแข็งเลย ตัวเขียวเลยนี่ อันนี้เก็บงานหลายๆส่วนไปแล้วนะครับ สวิตช์ไฟต่างๆนี่ ตัวกรอบ เรือนไม้นี่ จะกรอบมากที่สุดเลยใน บรรดาพลาสติกต่างๆนะครับ ปุ่มกดที่เป็นเปิดไฟ นะครับ หรือว่าไล่ฝ้า ตอนแรกกดไม่ได้เลยครับ ถอดออกมาแล้วครับพลาสติกกรอบ ตัวน็อตกรอบ ก็จัดการเอาอีพ็อกซี่นะครับ ซื้ออีพ็อกซี่มานะครับ เสริมความแข็งแรงนะครับ ตัวน็อต ตรงโครงน็อต นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที นะครับ หรือให้ดีก็คือรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วความแข็งแรงจะแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็เก็บงานเก็บพลาสติกก็เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือไอ้ตัวคันเกียร์เนี่ย เนี่ย มันไม่ค่อยเด้ง นะครับ ไม่ค่อยตอบสนองเท่าไหร่ พอดีผมก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วย นะครับ อันนี้ภายในต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่าง ผมก็ใช้แม่แรงนะครับ ขึ้นตรงจุด ปีกนก ยังกลัวอยู่เหมือนกันนะว่าขึ้นตรงจุดนี้ มัน โอเคไหม นะครับ แต่ว่าผมต้องการขึ้นแล้วก็ต้องการเอาสามขาวาง นะครับ เพื่อความปลอดภัยดูแล้ว จุดนั้นก็ ก็แข็งพอสมควรนะครับ เอาไม้รองไปนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน ผมจะพยายามถือวิดีโอไม่ให้มันสั่น โอ้โทษที อันนี้นะครับที่เจอ บูท มันแตกหมดละ ก็ น่าจะเจอสาเหตุคือตรงนี้ แล้วก็ยาวไปทางด้านนู้นฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ มันคลอน ทำให้มีปัญหา นะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่า เกิดอะไรนะครับ ตรงนี้คง คงต้องให้ร้านทำละ ผมยังหาตำแหน่งถ่าย น้ำมันเกียร์ไม่ถูกตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำมันเกียร์แต่ว่าผมหาตัว ที่เติมน้ำมันเกียร์ไม่ถูกยังเติมน้ำมันเกียร์ หาตัวเติมไม่เจอนะครับ ไม่แน่ใจว่า อยู่ตรงไหน นะครับรู้สึกว่าก้านวัดน้ำมันเกียร์ก็ไม่มี หาไม่เจอนะครับถ้าใครมีก็แนะนำได้ นี่อะไรเอ่ย น้ำมันเครื่องมันไหล คงต้องไปเก็บงานหลายๆส่วนนะครับพวกซีลต่างๆนะครับนี่ผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปละ น้ำมันเครื่องตัวนี้สังเกตดูจะเห็นมีตัวนี้ กรองน้ำมันเครื่องใช้ของ Mazda สองได้ นะครับ เพราะน้ำมันเครื่องนี่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ สองลิตรครึ่งสามลิตรหรือเท่าไหร่ นะครับตอนนี้รู้เลยว่าแหวนเติมน้ำมันเครื่องเนี่ย ใช้เบอร์ของของน็อตเบอร์สิบเก้า ผมใช้แหวนอลูมิเนียมนะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อน อันนี้แหวนที่ผมใช้นะผมใช้แหวนของ แหวนตัวนี้ พอดีผมมีของมิโซนะ ก็ใช้ของตัวนี้ เบอร์สิบเก้าพอดีนะผมซื้อไว้เหมือนของน้ำมันเกียร์ ของน้ำมันเกียร์มิซูนี่แพงมากเลยนะตัวแปดสิบบาท แต่ว่า มันใช้แหวนทั่วไปไม่ได้ มันใช้เบอร์สิบเก้านะครับ อันนี้ถ่ายดูนะครับอันนี้ ที่เติมไว้เดี๋ยวต้องเอาลงเพราะตอนนี้ยังวัดระดับไม่ได้ นะครับแล้วก็อ๋อลืมถ่ายให้ดูถ่ายเก็บไว้ด้วย อันนี้นะครับกรองน้ำมันเครื่อง ของเบอร์ ของ Mazda สองนะครับตัวนี้เลย ใช้กันได้พอดีเป๊ะ นะครับอันนี้ตัวเก่าของมัน นะครับ แล้วก็ ไอตัวที่ บล็อกขันนะครับ ผมใช้เบอร์นี้เลยเก้าศูนย์สองใช้ตัวเดียวกับมิตซูแชมป์ มิตซูซีเดียแล้วก็นิวแลนเซอร์ใช้ได้ ก็โชคดีไปนะครับ เบอร์เก้าศูนย์สองไซส์หกสิบเจ็ด เท่าไหร่เนี่ย เนี่ยมาหกสิบเจ็ดตัวนี้ครับผม หกสิบเจ็ดอ่าเบอร์หกสิบเจ็ด ใช้กันได้พอดีเลยครับ นะครับตอนนี้ก็จะเก็บตัวนี้แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ก็ ค่อยไปเก็บอย่างอื่นต่อโอเคนะครับแค่นี้ก่อนครับ